วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะที่ท่าบ่อนะครับ หาไปกันเลยนะครับ เข้าสู่ประตูเมืองท่าบ่อแล้วบรรยากาศมีร้านหมี่เกี๊ยวข้างทางด้วยนะครับ งั้นเราก็จะตัดภาพไปตอนที่ถึงร้านเลยนะครับ ถึงร้านหมูกระทะแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ ร้านแรกนะครับ ไม่เคยมาร้านนี้เลยนะครับ ร้านสวยมากเลยนะครับ ดูสิครับ นี่ เดี๋ยวแป๊บนะครับ บรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ร้านสวยมากเลยครับ ไม่เคยมาร้านนี้ครับ ปกติมาแต่ร้านแถวบ้าน แล้วก็ไปร้านข้างมอขอ นี่ท่าบ่อครับ นี่นะครับ ผักที่อยู่ร้านนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ บุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เรามาเป็นเด็กด้วย นี่ดูอาหารเลยนะครับ หมูกระทะครับ โอเค ของหวานด้วยนะครับ มาดูกันว่าคืออะไร น่าจะน้ำแข็งใสนะครับ นี่ครับ น้ำแข็งใส เราจะมาตักน้ำแข็งใสนะครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ นะครับ ร้านปลาจุ่มมุมแซ่บนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ
ก็รอเปิดทำ